เวลาที่ทำอะไรซ้ำๆ เบื่อเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อแกมันมีข้อดีกับการที่เราอดทนหรือยอมทำอะไรซ้ำๆซากๆ เพราะว่าอะไร การที่เราทำอะไรซ้ำๆซากๆหนึ่งเราจะต้องได้ตกตะกอนอะไรบางอย่าง เราจะได้ทักษะอะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถถามใคร แล้วไม่มีใครบอกเราได้ มันเป็นทักษะที่เราจะเรียนรู้ได้เองจากการทำซ้ำของเรา ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เราอะชอบทำเล็บเจลใช่ไหมทุกคน จนกระทั่งเรามีโอกาสได้แบบเฮ้ยค่อยๆซื้อของมาทดลองทำจนสามารถทำเล็บเจลปลอมขายได้แกเดี๋ยวฉันจะแปะภาพให้ดูตรงนี้ว่าฉันอะทำเองจริงๆผ่านโดยที่ไม่ได้ผ่านการเข้าคอร์สเรียนหรืออะไรต่างๆ มันเป็นอะไรที่เราแบบฝึกแล้วทำเองจริงๆ แล้วอย่างที่สองคืออะไรปะการทำเล็บเจลปลอม มนุษย์เราจะมีเล็บใหญ่เล็กเยอะมากๆ หลายแบบหลายขนาด แล้วเราอะก็มันจะมีขนาดมาตรฐานที่เอาไว้ทำเล็บเจลปลอมอยู่แล้วทุกคนนึกออกไหมแต่มันจะมี detail เล็กๆ น้อยๆที่เราได้เรียนรู้จากมันก็คือว่า เราต้องประยุกต์แบบไหนที่ลูกค้าที่จะมาซื้อเล็บของเราเนี่ย ที่เราทำออกมาขายเนี่ย แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมร้านนี้เล็บมันพอดีจังเลย เพราะว่าการทำขนาดมาตรฐานทั่วไปอะมันก็สามารถใส่ได้จริงแต่บางคนอะมันมี detail มากกว่านั้นเว้ยอย่างเช่น นิ้วโป้ใหญ่ นิ้วชี้เล็ก นิ้วกลางเล็ก พอดี ส่วนนิ้วก้อยเล็กมาก ฉันใช้การทำซ้ำทุกวันทุกวันเรียนรู้แล้วก็ประยุกต์ใช้ว่ามันต้องใช้แบบไหน ถึงลูกค้าจะพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ย ก็คือตัวอย่างการจับเซตไซส์เล็บของลูกค้าแต่ละขนาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยปะอะไรปะอุ้ยหกหมดเลยทีนี้ PVC เล็บปลอม มันมีหลากหลายยี่ห้อมากๆ บนท้องตลาดแก ฉันลองมาหมดเนี่ย นู่นนี่นั่น นั่นนี่โน่น ลองมาจนรู้ว่าอันไหนที่ราคามันอาจจะสูงหน่อย แต่ใช้แล้วมันโอเคอะใช้มาหลายอันจริงๆ เดี๋ยวให้ดู อ่ะ นี่ก็คือหนึ่งที่ใช้ อ่ะหนึ่งที่ใช้ หนึ่งที่ใช้ คือกว่าจะเจอ PVC ที่มันโอเค แล้วเรารู้สึกว่ามันโอเค มันเหมาะกับเราจริง ๆอะเออ กับการขายของเราอะมันไม่ได้ง่ายเว้ย มันต้องใช้เวลา แล้วมันต้องตกตะกอน ถึงเราจะล้มเลิกการทำเล็บเจลปลอมขายไปแบบ10ตลบนะ แต่เราก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีลูกค้าเก่าๆ มาถามหาเว้ยว่า ไม่มีเล็บเจลปลอมขายแล้วเหรอคะนู่นนี่นั่นแสดงว่าเขาซื้อเราไปแล้วเขารู้สึกโอเค เราก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นมา แล้วทำมันอีกครั้งหนึ่งแก แล้วคือเรามีทักษะหรือมีทริคเล็ก ๆ ส่วนตัวที่สามารถทำให้เราแบบเอาไปขายได้ของเราอะเออ แต่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่สูตรที่แบบ